เหมือนว่าโชโวก็ชะม้อยว่าไม่เห็นโชโวมาเลยวะ
สวัสดีค่ะ
เห็นป้าชาวบ้านคุยกับป้าดา
อืม
เขาว่าเพื่อนจะมาไม่มาสักที
ใบสีมาเต็มลานองค์ปู่ค่ะใบสีมาเต็มเต็มลานองค์ปู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาให้นางรำรำวันนี้หรือเปล่ามีนางรำด้วยนะคะ
อืม
เอฟ ซี
บอก
วันนั้นเขามาติดต่อเอาใบสีมาลงแล้วก็มีนางรำด้วยแล้วก็วันนี้ เอ็นมีน้อยก็ได้รำอีกเป็นงานของป้าเต็น
โอ้ โอ
เปรี้ยวบอกเมื่อคืน้นี้
สามสิบนางรำใบสีสามสิบอัน
อ
เออ
ว่าจะรำแต่เมื่อวานแหละแต่
ืม
เออ
ว่า
ใบสียังไม่มาส่งเออวันนี้คงมาส่งนะ
ใบสีไม่มาไม่มาส่งก็เลยไม่ได้
อืม
แต่ไม่ใช่ใบสีอันใหญ่เนี่ยคนละงานนะ
ใบสีอันเล็ก
อ๋อ
ใบสีอันเล็กสามสิบอันแล้วใบ
คนละงาน
คือ
สี
คนละ
คือ
อันใหญ่
งาน
ประมาณว่าคือ
นี่ก็นางรำก็กี่คนก็ไม่รู้เนาะเขาต้องบอกว่าเป็น
อ๋อนางรำอันนี้ต่างหากอีกเหรอ
ต่าง
เออ
โอ้
หาก
โอ
โอ
ป้าทางบ้าน้แจ้งข่าวดีแต่
้
ยังข่าวดีแต่เช้าเลยแต่เรา
เช้าเล ย
แจ้ง
โอ
รู้มานานแล้ว
ข่าวดีแต่เช้าเลยนะคะสว
้
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ เราทำอะไรไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็น้อยเราเรายังได้ลำเนาะได้ลำ
อืม เราทำอะไรไม่ได้แต่เราก็
ก็นี่ค่ะ เออ
ได้รำ
จ้าคุณบุญเสริมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คือเราได้รำเราก็ไม่ได้ลำอยู่ได้แล้วเราไม่ได้ลำบากอะไรเนาะ
อยู่ได้แล้วอืมอืม ใช่เราไม่ไม่ได้ลำบากนะคะ เอฟ ซี
อืม
เอ่อ
ว่ามันก็หาไปขุดเอามาปิ้งกิน
เออ อืมเดี๋ยวก็เราก็
แล้วก็ปลูกผัก
ใช่เดี๋ยวก็เราก็ปลูกผักข้าวเราก็มีกิน
อืม
ปลูกผักไปกินกัน
เราไม่กลัวอดเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะอืม
ข้าวเราก็มี
ใช่ก็
เราก็ปลูกไว้นี่แหละมะม่วงแม่แม่อยู่ ประเสภาษาคนจนๆนี่แหละเนาะพี่น้อง
ค่อย ที่แรก
คนจนๆคนบ้านๆนะคะเราก็อยู่แบบนี้แหละ
ที่แรก บอกว่า ที่แรกว่า ว่าจะจะไปกับคุณนาทียี่สิบห้าว่าเขาจะเข้ากรุงเทพกันไง
อืม
บอกว่าเออพี่นาทีเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าไปรอบเนี้ยเราเราจะขึ้นด้วยจะขึ้นไปด้วยปีใหม่ไปคริสต์มาส
เกินแล้วยี่สิบห้านะ อืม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 
ที่กรุงเทพ
อ๋อ
พอดีเขาก็เลยล่ม ล้มล้มล้ม งดให้สัมภาษณ์ก็เลยเขาไม่ไปกัน แล้วก็อยู่นาสบาย
อืม
ไปวันไหนก็ได้เนาะ
อืม
ไปวันไหนก็ได้
แต่เราก็ น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
อืม อืม
ที่มัน
ยังหวะ
อืม
เราจะพูดอยู่ที่ที่นานะคะเราจะไม่พูด
อืม แต่เราก็นี่นะ
เรื่องที่หนึ่งที่สองนะคะ
มื้อนี้นะปลูกผัก
อืมวันนี้เราจะปลูกผักด้วยกันนะคะพี่
แบ่งเอากับค่อยก็ได้เด้อไม่ต้องไปซื้อก็ได้ผักกระจ้อนนะบอกป้าดา
ผักกระจ้อนคืออะไรผักกระจ้อน
แล้วเราจะปลูกผักกระจ้อนนะมันมี
กระจอน
ผักกาดดอก
อ๋อ
ผักกาดดอกนะที่เราปลูกแล้วมันเป็นดอกนะป้าไทยบ้าน
เอิ้นผักกระจอนบ่ละไป
สวัสดีนะคะ
เขาเขียนในซองว่าผักกระจ้อน
คุณม็อกสวัสดีค่ะ
เขาเขียนในซองเขียนในค่อยนะเขาว่าผักอะไรเนี่ยนะ
บ่ โอ้เขา
อืมนี่นะคะ
ผักกระ
ก็งง
เอฟซี
จ้อนเราวะอืมผักกระจ้อนค่อยเลยถามว่าผักกระจ้อนน่ะเป็นยังไงเขาบอกว่าเอ้าก็
เหมือนเจ้าเลย
เออ
เป็นดอกไงที่
อืม
กวางตุ้งนำบ่
เราเด็ดดอกมันมากินเออผักกวางตุ้งแต่
อืม
อืม
นี่นะคะ เอฟ ซี
แต่บ้านๆเขาจะเขียนว่าผักกระจ้อนแล้วแต่
โอ้
แต่บ้านม่วงเขาจะเขาจะเรียกว่าผักกระ
บ่
ย่าย่ากินเอออย่างนี้จะอร่อย
จ้อน อร่อยนี่ไงนี่ขาวๆเนี่ย
คุคุ ใช่นี่ไงนี่ไง
บีออกมา
อืม
อืมนั่นแหละบีบีออกมาแล้วก็กิน
มันพุมันจะอร่อย
อร่อย
นี่เขาเชื่อมก็อร่อยนะ
ขาเชื่อมก็อร่อยอร่อยมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี้หนูนอนไม่หลับนะ หนู ขึ้นไปเอาเอ่อ
โอ้ก็หลับหลับตื่นตื่นนั่นแหละ
แป้งแป้งที่ทอดกล้วยอะมาทอดกิน ประมาณสิบลุง
ข้าวต้มเราก็ยังไม่ได้ห่อเลย
ประมาณสิบลูกอะค่อยก็
ข้าวต้มก็พูดหลายวันแล้วยังไม่มีต้ม
ยังไม่ได้ห่ออยู่ต้องก็ยังไม่มี
ยังแข็งโป๊กอยู่เนี่ยเมื่อวานนี้พี่พี่มาก็โทรมาถามว่าทำไมมันไม่เอาไปตองบอกว่าจะออกไปยู่แต่มันไม่มีเวลาออกไปเอาวันนั่นแหละไม่ได้
มันไม่ได้ออกไปเสียเต
เหี่ยวเหี่ยวหน่อยนึงแล้วค่อยมาห่อ
ว่าเราออกไปเพราะไม่ได้ออกจะถืออันน่ะ
อืม
อืม ว่าออกไปจะไปซื้อปลากระป๋องอะไรมาไว้
อืม
เอาของแม่ดามากินกระป๋องนึงอะ
ค่อยเห็นไปตัด สี่ร้อย
<coughs>
จะเอาอะไร
อ๋ออันนั้นบ่
อืม
แน่นอนกับชีวิต
ทินนะบ่
อืม
เราอะไร
สวัสดีค่ะคุณกัน
ใช่ใช่ใช่จนสุดท้าย
ที่ไปอันน้ำมีดผัดเกียงเจอมันมันเราได้พาไปมันก็ยะเวะยะงานมัน
โอ้เจ้าเจ้าไม่ได้ไปตัดเนาะร้านตัวอันนี่อันตัดนะเนาะ
สุดท้ายก็ไม่ มีใครเอาอะไรไปไม่ได้
เจ้าไปอยู่นี่
อืม
สู้ๆทุกคนใช่
ชื่ออยู่ฮะแต่ว่ามันเกี่ยงเจอเขาก็แล้วไปมีไปผู้เจ้าไปได้
อืมอืมอืม
นี่แหละ
บ้านนะแบบ
แล้วก็คิดแบบนี้แหละเอฟซี
ไกลนั่นนะจากบ้านเพนเหลือ
ไม่ได้ไปไปต้องเขาพาไปอีเนาะ
เขาพาไปอีละเก่งเจอเขาเขาก็ยะวิยะงานเลยเฮาเลยยะเขาก็การเลย
อืม แม่นเขาก็การ
อ่ะไปเองนี่ล่ะจังนะ เพนเหลือนอวันนี้หรือว่าเมื่อกี้นี่นะ
อืม
วันนี้เลยบอกว่าเราแวบมาว่าเราตั้งซื้อเมื่อกี้นะคือว่าโอ้โอ้ข่าวดีเนาะ
เออ
ป้าไทยบ้านมาแจ้งข่าวดีเนาะสวแจ้งข่าวดี
บางเอะ
เฮละเฮลั่นทั้งทุ่งนาเรามีข่าวดี เมื่อได้รับข่าวดี
เวลามันเลวร้ายแต่อีกเวลาหนึ่งมันก็มีเวลาดีๆ
เฮลั่น เฮลั่น ทั่วโคกหนองนา
เฮลั่นค่าอะเฮลั่น ข้างกองไฟ
โคกหนองนา เฮลั่นโคก
มีอะไรกัน
เฮลั่นทั่วโคกหนองนา
อืม
เออ
อืม
วันนี้มีข่าวดี
อืมนี่ใครสิ
เดี๋ยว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 ข้อจะเอาอันนั้นแหละหัวข้อป้าบ้านแหละ
นะ ว่าเฮลั่นรอบกอง
เฮลั่นทั่วกองฟาง
<laughs> เออ
ไฟอ่ะ <laughs> อะไรใครสิ
โอ้ป้าดาเพิ่นยิ่งเพิ่นยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยเนาะไม่มารอบกองไฟเลยวันนี้
นี่ค่ะ อืม ไปแล้ว แต่งตัวปุ๊บไปเลยนะคะ เอฟ ซี แม่ดารู้ว่าใบสีมาลาน
อ
อืงค์ปู่เต็มไปหมดไปแล้วนะคะ
ม อืม
ที่นากว้าง ขวางปลูกผัก ปลอดสารพิษ กิน กลัวอะไร กลัวอะไรถั่วฝักยาวผักกาด อ่าเนาะใช่ใช่ทุกอย่าง ปลูกได้กินหมดนะคะ เอฟ ซี ใช่นู่น เบานุก็เอาปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยคอก
ช่องใหม่ป้าแตนนะช่องอะไรนะป้าไทยบ้านป้าแตนแฟมิลี่หรือป้าแตนชาแนลป้าแตน
ชาแนลภาษาไทย
อ๋อป้าแตนชาแนลเนาะ
อืม
อืม ที่มีรูปคู่นะเขาบอกว่าช่องปลอมนะ
อืมบ่
เออแต่ถ้ารูปเดียวที่อยู่ในทานตะวันอะดอกไม้เหลืองๆอะ
อ๋อ
ที่อย่างเงี้ยน่ะช่องจริง
บ่
อืม
อืม
เออสมพ่อเห็นพี่แดงเล่าเว้าอยู่เนาะว่านี่เนาะ
อืมมันมีช่องปลอมด้วยนะคะเอฟ
เห็นเอฟซี โซเล่เดียวว่าช่องปลอมหรือเปล่าหรือหรือเปล่า
ซี มันอ่ามีช่องปลอมด้วยนะคะ เอฟ ซี ของของของ
อ่ามีช่องปลอม
ป้าแตนมีช่องจริงกับช่องปลอมนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็ค่อยก็ดูก็เป็นเห็นช่องปลอมบ่าวนุบอกว่าอันนี้ย่าช่อง
อืม
อ
ปลอมกดทิ้งเลืย
อืมอืม
มอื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 ม
มันมีช่องปลอมด้วยนะคะเอฟ
อืม
ซี ช่องป้าแตน
เขาก็หากินแบบ ของความทุกข์ของคนจนนี่แหละ
ชาแนลเนี่ยเป็นช่องที่ว่ามีใส่หมวกแล้วหันอย่างนี้
เนื้อความหมายเขาก็คือ
หันอย่างนี้แล้วก็มีดอกดอกไม้สีเหลืองนะคะเอฟ
หาช่องทางที่ที่เราได้อันนั้น ช่องปลอมเข้ามาช่วงนี้เพราะว่ามันมันช่องปลากำลังนั้นเด้
ซี เออ
อืม
เป็นกำลังใจให้
ให้เราเขาเข้าไปกดเบิ่งนะนะเขาก็
ทุกท่านครับขอบคุณ
เออนั่นแหละคือเขา
หาช่อง
ค่ะ
ลงแล้วเราไปกดเฮ้อแบบนี้น่ะ
อืม
คลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ไปได้บ้าน
ฮะ
โอเค ขอบคุณคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงออน นี่ นี่ก็ย่าชินะคะสิ ย่าชิ
อืม
ไอ้นี่ก็แม่พี
สวัสดีค่ะเอฟ ซี
อ่ะไอ้ไม่น้อยนั่งนี่ไหม
สวัสดีค่ะ ยังอยู่นี่
โอ้นี่ไงลุง
นอนเนี่ยเหรอ
ลุงอ่าเขาจะเอานี่ขึ้นนะลุงของป้านานา ป้าแตนชาแนล
ไหนดูดิ อันนี้แหละช่องจริงอะเนี่ย
เออ
อ่าช่องกิน
อันเนี้ยช่องจริงอืม
อืม
ป้าแตนชาแนลมีดอกคันตะวัน
แล้วนี่เอามาหน่อยเอามาหน่อยก็ได้
อ่ะ
อ่ะมันไม่มีหน้าเดิมแล้ว เราไปไหนแล้วยะ
เดี๋ยวเรา อ่าเออนั่นแหละ
เอา
นะไปแล้วบอก อ่านี่แหละเออ
เอา เอา
วันนี้เหลือสามสว
เอา
แม่ด้าลงไปข้างล่าง
นี่นะคะสีช่องป้าแตนจริงๆก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ มีป้าแตนจริงป้าแตนปลอม
อืม ได้ครบหมดนะคะ
เพิ่งจะไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะช่องจริงนะคะป้าแตนนี่นะคะ เอฟ ซี จะเป็นดอกไม้
ได้ครบหมด
แบบนี้ใส่หมวกแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ป้าแตน ชาแนลนะคะ เอฟ ซี นี่
อ๋อ โอ้ย
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี อืม ก็วันนี้ก็เนาะ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ